สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่รายการเดินหน้าอาเซียนนะคะ พบกันกับเราสองคนดิฉันทันชนกจงยศยิ่งค่ะ
ดิฉันทิพากรสุภลักษณ์ค่ะ วันนี้ช่วงหน้า
ค่ะ
ASEAN Direct นะคะ จะไปกันที่คู่ค้าอาเซียนค่ะอย่างประเทศญี่ปุ่นนะคะ แน่นอนหลายๆคนเนี่ยคงรู้จักร้านหรือว่าเคยได้ยินร้านร้อยเยนช็อป
โอ้ยดิฉันชอบมากอ่ะค่ะ
อ่าคือของทุกอย่างในร้านนะคะ ราคาร้อยเยนหรือว่าประมาณ สามสิบ บาทนะคะ เดี๋ยวเราจะมาติดตามรายละเอียดกันว่าวันนี้คุณสนาเอะมีเรื่องอะไรเกี่ยวกับร้านร้อยเยนค่ะ
ค่ะ ตอนนี้มาดูที่ ASEAN Headlines กันก่อนนะคะ เรื่องหลักของการเป็นประชาคมอาเซียนนั่นก็คือ connectivity หรือว่าความเชื่อมโยงนะคะ
ค่ะ
วันนี้มีความคืบหน้าในเรื่องนี้มาฝากกัน ซึ่งเป็นความร่วมมือระหว่างพม่าไทย และประเทศคู่ค้านั่นก็คือประเทศอินเดียค่ะ พาดหัวจาก The Myanmar Times นะคะ บอกว่า India Myanmar Thailand to work on cross-border transport ตอนนี้อินเดียพม่าไทยนะคะ ผลักดันการขนส่งข้ามพรมแดนค่ะ ซึ่งการขนส่งข้ามพรมแดนระหว่างอินเดียพม่าและไทยที่พัฒนาและดีขึ้นนะคะ ดูเหมือนจะกลายเป็นจริงแล้วในปีหน้าค่ะ หลังจากที่ทางการพม่าได้ออกใบอนุญาตให้กับบริษัทที่ให้บริการขนส่งข้ามพรมแดนหลายบริษัทแล้วค่ะ จริงๆแล้วเรื่องนี้นะคะ สืบเนื่องมาจากการประชุมหารือกันระหว่าง สาม ประเทศตั้งแต่เดือนกันยายนที่ผ่านมาที่กรุงเทพเรานี่เองนะคะ ตอนนั้นมีการตั้งเป้าว่าอยากจะให้ทั้ง สาม ประเทศมีการเชื่อมโยงกัน สามารถเดินทางไปมาหาสู่กันได้อย่างรวดเร็ว ซึ่งล่าสุดเนี่ยนะคะ อธิบดีกรมขนส่งทางบกของพม่าคุณอูทินเมียนทู บอกว่าพม่าได้อนุมัติใบอนุญาตให้กับ ยี่สิบแปด บริษัท เพื่อดำเนินกิจการให้บริการขนส่งข้ามพรมแดนแล้ว ซึ่งเงื่อนไขนะคะที่อนุญาตเนี่ยเขาตั้งข้อกำหนดไว้ว่าผู้ที่มายื่นขอเอกสารเนี่ยจะต้องเป็นพลเมืองพม่า และมีเงินเงินฝากในบัญชีไม่ต่ำกว่า สี่สิบ ล้านจาร์ดหรือว่าประมาณ หนึ่ง ล้านบาทค่ะ แล้วเมื่อผ่านการอนุมัติ ผู้ประกอบกิจการจะได้รับใบอนุญาต หนึ่ง ปี ตอนนี้กำลังรอการอนุมัติจากรัฐสภาพม่าด้วยค่ะ ถ้าเกิดอนุมัติแล้วนะคะ บริษัทก็จะสามารถเริ่มดำเนินการได้ตั้งแต่ต้นปีหน้า และต้องจ่ายภาษีตามกฎระเบียบด้วยค่ะ อันนี้ในส่วนของพม่านะ
ค่ะ
ในส่วนของไทยนะคะ เมียนมาไทมส์ก็รายงานว่ามีบุคคลที่ได้รับใบอนุญาตให้บริการขนส่งข้ามชายแดนแล้ว หนึ่งร้อยสามสิบ คนค่ะ โดยในส่วนของไทยนะคะ จุดข้ามแดนสำคัญอยู่ที่จังหวัดพิษณุโลก ส่วนจุดข้ามแดนจากพม่าไปยังอินเดียนะคะ จะอยู่ที่เมืองกัลกัตตาของอินเดียค่ะและถ้ามาดูตัวเลขการค้านะคะ
อืม
ระหว่างอินเดียกับพม่าเนี่ย กรมส่งเสริมการค้าและกิจการผู้บริโภคของพม่าเปิดเผยว่า มูลค่าสินค้าหลัก สิบ รายการที่พม่าส่งออกไปยังอินเดีย ในปีงบประมาณนี้นะคะ จนถึงสิ้นเดือนพฤศจิกายนอยู่ที่ประมาณ ห้าร้อย ล้านดอลลาร์สหรัฐ หรือประมาณ หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน ล้านบาท ส่วนสินค้าที่พม่านำเข้าจากอินเดียอยู่ที่ หนึ่ง ร้อยยี่สิบ ล้านดอลลาร์ หรือว่าประมาณ สี่พันสองร้อย ล้านบาท ซึ่งเชื่อว่าพอมันมีการให้บริการขนส่งข้ามพรมแดนมากยิ่งขึ้นระหว่างทั้งสามประเทศนะคะ มูลค่าการค้าระหว่างกันจะต้องมากกว่านี้แน่นอนค่ะ
ค่ะจากเรื่องของการขนส่งข้ามแดนนะคะอินเดียไทยพม่าเนี่ยเดี๋ยวเราไปดูเรื่องของการค้ารถยนต์กันบ้างดีกว่าค่ะ
ค่ะ
ประเทศไทยเนี่ยก็ถือว่าเป็นฐานนะคะการผลิตรถยนต์ส่วนประกอบด้วยนะคะที่สำคัญแห่งหนึ่งของเอเชียค่ะ
ค่ะ
ไปดูพาดหัวจากหนังสือพิมพ์ทาง News นะคะบอกว่า tariff cuts help cheap cars from Thailand dominate Vietnam market การปรับลดภาษีค่ะช่วยให้รถจากไทยครองตลาดเวียดนามนะคะ ตอนนี้ก็แซงหน้าเกาหลีใต้แล้วก็จีนค่ะ ถือว่าเป็นประเทศที่เวียดนามนำรถเข้ามากที่สุดนะคะ มีสื่อท้องถิ่นรายงานอ้างข้อมูลของกรมศุลกากรเวียดนามค่ะบอกว่าเวียดนามเนี่ยนำเข้ารถจากไทยค่ะจำนวน สองหมื่นสามพันห้าร้อยสิบหก คันนะคะในช่วง สิบเอ็ด เดือนแรกของปีนี้ เพิ่มคิดเป็น แปดสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ค่ะทำให้ไทยก็เลยตอนนี้นะคะส่งรถไปขายที่เวียดนามเนี่ยถ้าเทียบกับเกาหลีใต้และจีนไทยส่งไปมากที่สุดเลยค่ะจนถึงเดือนตุลาคมที่ผ่านมานะคะ เวียดนามเนี่ยช่วงนั้นนำรถเข้าจากไทยอยู่อันดับสาม แต่ว่าไทยก็เร่งตัวเองขึ้นมาอยู่ในอันดับหนึ่งเมื่อเดือนที่แล้วค่ะ ถ้าเปรียบเทียบกันแล้วนะคะ เวียดนามนำเข้ารถจากเกาหลีใต้ค่ะ สองหมื่นสามพันสองร้อยสามสิบสอง คัน แล้วก็นำเข้าจากจีนนะคะ สองหมื่นสองพันสี่ร้อยเก้าสิบหก คันค่ะ นักวิเคราะห์ในเวียดนามค่ะระบุว่าการเปลี่ยนตลาดเนี่ยมาจากการที่ไทยส่งเสริมการส่งออกรถยนต์ค่ะ เพราะว่ายอดขายในประเทศกำลังตกต่ำด้วยค่ะ ทั้งนี้ค่ะเวียดนามก็กลายเป็นหนึ่งในตลาดที่สำคัญของไทย ที่มีการลดอัตราภาษีนำเข้าภายใต้ข้อตกลงอาเซียน ตั้งแต่ปี สองพันสิบสอง ค่ะ รัฐบาลเวียดนามก็ได้ลดภาษีรถยนต์นำเข้าจากประเทศในภูมิภาคถึง ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็คาดว่าน่าจะปรับลดต่อไปนะคะ จนกว่ารถยนต์ในอาเซียน จะเป็นรถยนต์แบบปลอดภาษีในปีคศสองพันสิบแปด ค่ะทั้งนี้ค่ะข้อได้เปรียบของรถยนต์จากไทยก็คือว่าราคาถูกกว่ารถยนต์ที่นำเข้ามาจากจีนแล้วก็เกาหลีใต้มาก และนั่นก็เลยยังทำให้มูลค่ารถนำเข้าจากไทยนะคะ ถึงแม้ว่าปริมาณมาก แต่ว่ามูลค่าก็ยังไม่มาก อยู่ที่ สี่ร้อยหก ล้านดอลลาร์สหรัฐ ในช่วง สิบเอ็ด เดือนแรกนะคะ ถ้าเทียบจากนำเข้าจากจีนค่ะ อยู่ที่ แปดร้อยหกสิบเก้า ล้านดอลลาร์สหรัฐ แล้วก็นำเข้าจากเกาหลีใต้นะคะ อยู่ที่ ห้าร้อยสิบเอ็ด ล้านดอลลาร์สหรัฐค่ะ
ค่ะนั่นก็เป็นผลประโยชน์แล้วก็ข้อได้เปรียบนะคะของการเป็นประชาคมเศรษฐกิจอาเซียนค่ะเอาละค่ะมาที่อีกเรื่องนึงนะคะนั่นก็คือเรื่องของการเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสบ้านเรานี้ก็ตกแต่งกันเยอะเลยนะคะ
ค่ะ ค่ะ อ่า
หลายๆประเทศในอาเซียนเช่นเดียวกันค่ะแต่ว่าจะมีอยู่หนึ่งประเทศนะคะที่ไม่สามารถเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสได้นั่นก็คือประเทศบรูไนค่ะมาดูพาดหัวจาก
ค่ะ
The Independent นะคะบอกว่า Brunei cancels Christmas Sultan warns those celebrating could face up to five years in jail ตอนนี้นะคะบรูไนมีการห้ามเฉลิมฉลองคริสต์มาสค่ะ ถ้าเกิดฝ่าฝืนนั้นเสี่ยงอาจจะเจอโทษจำคุกถึง ห้า ปีเลยทีเดียวค่ะคำสั่งห้ามเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสนี้นะคะ จริงๆมีมาตั้งแต่ปีที่แล้ว แล้วโดยองค์สุลต่านแห่งบรูไนเนี่ยเป็นผู้ออกกฎค่ะ ซึ่งปีที่แล้วเนี่ยที่เราจะจำกันได้ก็คือบรูไนได้มีการประกาศใช้กฎหมายชาริอะห์ในการปกครองประเทศนะคะ แล้วก็จะมีโทษรุนแรงอย่างเช่นผู้ที่กระทำความผิด ถ้าเกิดทำความผิดบางอย่างเนี่ยอาจจะโดนปาหินก็มี มีการตัดแขนตัดขาก็มีนะคะ อันนี้ก็เป็นกฎหมายชาริอะห์ซึ่งมันก็รวมถึงเรื่องของการเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสเป็นเรื่องที่ผิดกฎหมายค่ะ ก็เลยทำให้สืบเนื่องมาจนถึงปีนี้นะคะบรูไนคนบรูไนไม่สามารถเฉลิมฉลองเทศกาลคริสต์มาสได้ ถ้าเกิดพบว่าฝ่าฝืนอาจจะต้องโทษปรับ สองหมื่น ดอลลาร์สหรัฐ หรือว่าประมาณ เจ็ดแสน บาท หรือจำคุกสูงถึง ห้า ปี หรือไม่ก็ทั้งจำทั้งปรับนะคะ แล้วทีนี้กฎที่ออกมาเนี่ยค่ะ ผู้นำศาสนาอิสลามในแต่ละพื้นที่ก็ส่งเสริมด้วยนะ ยินดีนะคะ
ค่ะ
บอกว่าการประดับประดาต้นคริสต์มาสก็เปรียบเสมือนไปลอกเลียนแบบศาสนาอื่นนะคะแล้วก็อาจจะทำให้เหมือนกับว่ามันทำให้ประชาชนที่เขานับถือศาสนาอิสลามอย่างเคร่งครัดเนี่ยอาจจะหลงผิดได้
อืม
อันนี้ก็เป็นเหตุผลของเขา
ค่ะ คือจริงๆเราเนี่ยเป็นคนพุทธบางทีเนี่ยไม่ทันนึกอะไรนะคะ อย่างเนี้ยเราก็มีต้นคริสต์มาสมาวางอะไรเงี้ย
ค่ะ
หรือว่าบางทีมีพิธีแต่งงานเราก็มีโยนดอกไม้
ค่ะ
อิสลามเขาก็ไม่ทำกันค่ะ
ค่ะใช่ค่ะแต่ว่าของของที่บรูไนเนี่ยไม่ได้นะคะ ซึ่งกระทรวงกิจการศาสนาของบรูไนก็ได้ลงตรวจตาพื้นที่ย่านธุรกิจแล้วด้วย เพื่อไปตรวจสอบว่ามีร้านค้าร้านไหนเนี่ยเอาของตกแต่งต้นคริสต์มาสอย่างพวกหมวกซานต้าหรือว่าของขวัญเล็กๆมาประดับประดาหรือเปล่าค่ะ
ค่ะ
แต่เขามีข้อยกเว้นเพราะว่าถ้าคุณนับถือศาสนาอื่น อย่างเช่น
อืม
คุณนับถือศาสนาคริสต์หรือว่าศาสนาอื่นๆก็ตามพุทธก็ตามแล้วก็ไปอยู่ที่บรูไนและอยากจะฉลองฉลองได้แต่ต้องฉลองในที่ส่วนตัว คือไม่ใช่ให้คนที่คือด้วยความที่บรูไนเนี่ยประชากรมากกว่า หกสิบห้าเปอร์เซ็นต์ นะคะนับถือศาสนาอิสลามอย่างเคร่งครัดเพราะฉะนั้นคือเหมือนต้องให้เกียรติสังคมของเขา
ค่ะ ก็อย่าเอิกกระเริกว่าง่ายๆ
ค่ะใช่ค่ะอย่าเอิกกระเริกแต่ว่ามันก็มีประชาชนบางกลุ่มนะคะที่ต่อต้านคำสั่งห้ามนี้นะคะเขามีการรณรงค์กันออนไลน์ด้วยนะโดยให้ติดแฮชแท็กคำว่า
ค่ะ
My Freedom เพื่อสนับสนุนให้ชาวคริสต์แล้วก็ศาสนาอื่นๆทั้งในบรูไนและประเทศอื่นๆอย่างเช่นซาอุดิอาระเบียและอิหร่านโพสต์ภาพถ่ายของตัวเองขณะฉลองคริสต์มาสลงบนสื่อสังคมออนไลน์อันนี้ก็อาจจะเป็นการท้าทายอย่างหนึ่งเหมือนกันนะคะ
อืม ค่ะ อืมค่ะเดี๋ยวช่วงนี้นะคะพักกันสักครู่ช่วงหน้ากลับมาติดตาม
ค่ะ
ASEAN Direct ในเดินหน้าอาเซียนค่ะกลับมาเดินหน้าอาเซียนกันต่อนะคะ ช่วงนี้ค่ะเป็นเวลาของ
ค่ะ
ASEAN Direct จะไปกันที่คู่ค้าอาเซียนนะคะ อย่างประเทศญี่ปุ่นค่ะ คุณ Sanae Shibahara อยู่ในสายกับเราแล้วนะคะ จะมาเล่าเรื่องของร้านร้อยเยน จะเป็นยังไงไปติดตามรายละเอียดค่ะ Hello, good evening there, Sanae-san. How are you?
Yes, good evening. Hello. Nice to speak to you again.
こんばんは
Okay, it's very nice to talk to you. It's been a while, right, since we last
Right.
It's been a while indeed, yes, and we're now getting ready for Christmas in
spoke.
อือฮึ
Japan. <laughs>
Okay, so Sanae-san, do you have uh, you have a story about the one hundred yen shop for us, and we're so interested about it.
Yes, indeed. I'm, I'm going to talk about this one hundred yen shops to attract more overseas customers.
อือฮึ
And the, the background of the one hundred yen shops in Japan is that the first one hundred yen shop opened in nineteen twenty-six, so it's got a long history. But unfortunately, they could not survive the World War Two, so the industry deteriorated.
And the current type of one hundred yen shops were founded in the nineteen sixties during the economic boom of Japan.
อือฮึ
And now there are about, about five thousand five hundred shops throughout Japan. So it's a huge market.
อือฮึ
And there is this unique ways to attract overseas customers. And as of the end of November this year, we have had record high number of tourists from overseas, and the actual figure is over seventeen million people. And one hundred yen shops and bloggers are recommending typical Japanese souvenirs which you can buy in those shops. Um, for example, there is this Mount Fuji jigsaw puzzle, sushi mobile phone straps,
อืม
Japanese cutleries, and kawaii, uh, sweet, uh, products as well. And at the cashier, the shop clerk can record customer types such as the age, sex, whether they are Japanese or non-Japanese, what type of goods they have bought. And this point-of-sale machine can analyze those popular items among, um, overseas tourists. So such information can be used for purchasing from the wholesalers.
อือฮึ
And also, because we have a record number of, um, customers, especially from China, coming to Japan, and they're doing bulk buying, the hundred yen shop, shops are have, have the, uh, double-decker shopping cart for those buyers. And for those items which seem difficult to use, the shops are displaying them in the showcase, for example, the paper Japanese balloons. And as for the outlook of the future, the Japanese government wants to attract more tourists, and one hundred yen shops can be a great contributor for such objectives. And in some shops, more than ten percent of the customers are overseas travelers. So by building up those know-hows in Japan, the hundred yen shops, the companies are trying to expand their activities beyond Japan to attract more people overseas.
อือฮึ Mm-hmm. Now we also have so many Daiso shops in Thailand as well.
Daiso, yes, that's very popular in Japan, yes.
Right.
Yeah, so and, and also when Thai people go to Japan, we also love the one hundred yen shop as well,
Right. We
Yes, so
Sanae-san.
can find everything there.
especially if you go to a fashionable town like Harajuku, then
Mm-hmm.
you can buy almost all kinds of things.
Yeah, okay.
All right.
Thank you very much for your report this evening.
Okay, thank you.
ありがとうございます
Speak to you again soon.
Bye.
Okay, bye-bye.
ค่ะ พูดถึงเรื่องของร้านร้อยเยนนะ คือเขาก็มีประวัติความเป็นมายาวนานนะ เกือบเกือบร้อยปีเลยทีเดียวนะคะ
ค่ะ
ร้านร้อยเยนเนี่ยก่อตั้งครั้งแรกในปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบเก้า แต่ว่ายุคนั้นเนี่ยไปไม่ค่อยรอดเท่าไหร่นะคะ
ค่ะ
ก็เลยต้องปิดตัวลงค่ะ หลังจากนั้นก็กลับมาบูมอีกครั้งในช่วงยุค
อืม
หกสิบ ค่ะ แล้วก็ได้รับความนิยมต่อเนื่องมาจนถึงปัจจุบัน
ค่ะ
ตอนนี้มีประมาณ ห้าพันห้าร้อย กว่าแห่งแล้วทั่วญี่ปุ่น
ค่ะก็มีสถิตินะคะถึงเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมาค่ะพบว่าปีนี้เนี่ยญี่ปุ่นมีนักท่องเที่ยวมากเป็นประวัติการเกือบ สิบแปด ล้านคน รัฐบาลเขาก็กระตุ้นด้วยอะเนาะ
ค่ะ
ทำให้ร้อยเยนช็อปนะคะก็มีลูกค้าตามมากตามไปด้วยค่ะ ส่วนหนึ่งเนี่ยอาจจะเป็นเพราะทางร้านนะคะจำหน่ายสินค้าที่เหมาะที่เป็นของฝากสไตล์ญี่ปุ่นไม่ว่าจะเป็นตัวต่อรูปภูเขาไฟฟูจิสายคล้องโทรศัพท์มือถือรูปซูชิหรือว่าอะไรต่างๆเนี่ยนะคะสินค้ากุ๊กกิ๊กมากมายแล้วก็
ค่ะ ค่ะ อ่าใช่ค่ะ
ราคาก็แค่ร้อยเยนแล้วก็บล็อกเกอร์ต่างๆก็แนะนำให้คนไปซื้อด้วย
รถเข็นรู้สึกเป็นรถเข็นสองชั้นด้วยนะก็บอกว่าไว้รองรับคนที่มาช้อปปิ้งเยอะๆโดยเฉพาะลูกค้าชาวจีนค่ะแล้วก็มีผลสำรวจออกมาด้วยว่ามากกว่า
ใช่ ค่ะ
สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะของบางสาขาที่เป็นร้านร้อยเยนเนี่ยลูกค้าเป็นชาวต่างชาติทั้งนั้นเลยคือเราไปมันก็สนุกนะ
ค่ะ ใช่ทีนี้ไม่ไม่ใช่แค่นั้นเขาค่อนข้างไฮเทคไงพอคุณไปซื้อเนี่ยเขาก็จะมีโอ้โหดู
อืมค่ะ
record ประวัติเลยนะคะว่าคุณเป็นคนต่างชาติคุณเป็นคนญี่ปุ่นหรือว่าคุณมีตาสีไหนอะไรยังไงก็อาจจะเอาไปเหมือนกับว่าไปประมวลผล
ค่ะ ไว้เป็นประมวลอ่าใช่นะคะสำหรับร้านเองด้วยว่าสินค้าอะไรขายดีแล้วก็สำหรับผู้ผลิตที่ส่งของมาขายที่ร้านด้วยนะคะว่าของชิ้นนี้ทำออกมาแล้วขายได้ไหมนะคะ
ค่ะ อ่า
นอกจากนี้แล้วค่ะพวกร้านร้อยเยนตอนนี้ก็พยายามขยายกิจการไปต่างประเทศด้วยซึ่งอย่างที่ประเทศไทยเนี่ยก็มีได้รับความนิยมเหมือนกันค่ะ
แต่ว่าเรียกอีกชื่อหนึ่งนะคะช่วงนี้ค่ะหมดเวลาแล้วนะคะคุณซาเนเอะซังค่ะเช่นเคยมีเพลงมาฝากเพลงนี้มีเนื้อหาเกี่ยวกับร้านร้อยเยนนะคะร้องโดยศิลปินแบรี่คูบุค่ะ
ค่ะ ค่ะ
ศิลปินนี้นะคะเคยดังมากนะคะแต่ตอนนี้เนี่ยวงหยุดไปแล้วเมื่อต้นปีที่ผ่านมา
อ่า ค่ะ
วันนี้หมดเวลาของเดินหน้าอาเซียนแล้วนะคะเราสองคนและทีมงานลาไปก่อนแล้วพบกันใหม่วันพรุ่งนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ